ของถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทแบบ YouTube เนี่ยเช่นคนมาสมัครแล้วมันมีคนหนึ่ง ขยันในการผลิตนวัตกรรมหรือวิดีโอออกมาเอาเป็นของเขาเรื่อยๆกว่าจะคิดได้เขาจึงมีระบบสอนครีเอเตอร์วิธีการคิดสร้างสรรค์ในการทำออกมา แต่สมมติว่า YouTube มันเห็นว่าอ้าวไอ้นี่ทำไมให้คนอื่นเขาดูดไปแล้วไม่หวงลิขสิทธิ์ตัวเองให้เขาดูดไปดูดไปดูดไปแล้ว YouTube ก็แจ้งมาว่ามีช่องใดบ้างที่ละเมิดลิขสิทธิ์ช่องคุณมันก็ส่งชื่อมา ถ้ามันเตือนเราแล้วเราเฉยเมยมันจะถูกมองว่าเราเนี่ยสมคบคิด นะครับ แต่ถ้าเอาภาพไปอ้างอิงนะฮะ อ้างอิงนิดหน่อยนะไม่ สัก 1% 2% นั้นอันนี้ มันไม่นับครับมันไม่ส่งว่าละเมิดสิทธิ์เรา นะครับ แต่ถ้า เอาไม่รู้ผมไม่รู้ว่าต้องดูดไปกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องดูดไปกี่เปอร์เซ็นต์ อ้าวซวยเลย ลุงเคยบอกผมนะลุงช่างเคยบอกผม บอกว่า เจ้าของช่องก็จะซวยด้วยเจ้าของช่องก็จะซวยด้วยเหมือนมองว่าเราเนี่ย สมคบคิด เช่นอ่ะ ถ้าคุณเอาช่องผมไปได้เงินแล้วคุณต้องแบ่งเงินมาเขาจะคิดแบบนี้นะเพราะว่าไม่ห่วงลิขสิทธิ์ตัวเองนะครับ เอาแล้วงานนี้นะผมก็เจอแปลกๆนะบางครั้งไม่ขึ้นเลยบางครั้ง เงินไม่มาเลย ไม่ได้เงินนอกยังไปหักอันเดิมหักแบบการประเมินน่ะเขาจะมีการประเมินรายได้เฉยๆนะครับ ยังไม่เป็นความจริง แต่จู่ๆมันไม่ขึ้นหลายวันแล้วก็มันลด <laughs> เฮ้ยตกใจอ่ะ นะครับดังนั้นพวกเราต้องตระหนักนะครับแต่ละช่องต้องตระหนักนะครับ มันจะมีคำว่ามันจะบอกเฉพาะคนเอาไป 100% เลย 100% นะครับ เริ่มกลัวเลยเนี่ยเริ่มกลัวแล้วมันแปลกๆนะครับมันแปลกๆมันไม่เป็นไปตามปกติไง นะครับ ก็ฝากนะครับทุกท่านนะทุกช่องเลยนะทุกช่องก็เริ่มมาตระหนักนะตรงนี้นะครับว่าเฮ้ยมันเป็นผลเสีย มันไม่ใช่ผลดีผลเสีย นะครับ มีหน้ามันถึงให้เราดึงเราให้ไปดูครีเอเตอร์คนเก่งๆเนี่ยมันจะเอาตัวอย่างคนเก่งๆมาให้เราดู เพื่อจะสร้างแรงจูงใจให้เราอยากทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็โอเคนะฮะ ทุกคนก็ต้องระวังนะฮะ พอไปไล่ดูจริงๆเนี่ยลองไปเข้าดูนะครับถ้าใครมีโน้ตบุ๊กนะ เข้าไปใน Studio นะครับ YouTube Studio แล้วก็นะครับเดี๋ยวผมจะ ทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไป YouTube Studio นะครับ แล้วไปเลื่อนข้างซ้ายลงมาทั้งในแถบข้างซ้ายมานะครับ แล้วมันมีคำว่าลิขสิทธิ์ ท่านคลิกไปที่ลิขสิทธิ์ครับ มันจะบอก ชื่อวิดีโอของเรา แล้วจะมี ยอดคนดู แล้วจะมีวันที่ที่เราโพสต์ แล้วจะมีช่อง อ๋อเขาจะบอกคนที่เอาดูดไปเนี่ย ช่องนี้ที่คนดูดไปเนี่ย เขาได้ยอดคนดูขนาดไหน 97.2K แสดงว่า ตรงนี้มีคนดูดไปผมเขาได้เกือบ 97.2K แสดงว่า 90,000 คนดู 90,000 นะครับแล้วก็เขามันจะบอกช่องที่เอาเราไป แล้วก็จะบอกช่องนั้นมีผู้ติดตามเท่าไหร่ จากนั้นมันก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์ตรงกันกับของเราคือ 100% เปอร์เซ็นต์ที่คนดูดไปตรงกับวิดีโอของเราเนี่ย 100% คือเขายกไปทั้งหมด อ๋อนี่ไงมันก็ ลืบลงมาหมดเลย เดี๋ยวผมจะไล่ดูนะครับ มีคนดูดผมไป มีผมดูดผมไปมันบอก มีคนดูดผมไป88 ครั้ง มีคนดูดผมไป88ครั้ง มีคนดูดผมไป88วิดีโอนะครับ เกือบ100 88วิดีโอ อ๋อมันเป็น อย่างนี้นี่เองฮะมันบอกชื่อหมดเลยไม่น่านะครับ โอ้ <laughs> มันบอกด้วย ว่าวิดีโอไหน ที่เขาดูดเราไปแล้ว มันเป็นวิดีโอที่มาแรง เป็นวิดีโอที่มาแรงด้วยนะ โอ้โห โอ้โห แต่ถ้าเราเอาไปทำนะเช่นเอาไปทำ เราก็ต้องระวังนะ เราก็ต้องระวัง ถ้าเราเอามาครับถ้าอยู่ในรูปแบบของ เอาไปทำแบบอื่นนะเอาไปทำแบบอื่นที่ไม่เหมือนต้นฉบับนะครับเช่น ไปทำรีวิวไปทำภาพ reaction นะครับหรือเอาไปทำอย่างอื่นที่มันแตกต่างไปจากเจ้าของ นะครับ มันก็จะเป็นอีกแบบมันจะเหมือนกับว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมานะครับ ที่มันไม่เหมือนกันนะครับ มันมีรูปทรงไม่เหมือนกันแต่ถ้ายกมาเลยเนี่ยมันก็จะเป็น เขาจะเทียบว่า เปอร์เซ็นต์ที่ตรงกันเนี่ย 100% นะครับ พวกเราเองก็ต้องระวังนะ โอเคนะครับ เป็นกำลังใจอาจารย์ทีครับผมนะคุณวิไลนะครับแอดเลลิสครับคุณปวินีนะครับคุณดรุณีนะครับผมนะครับคุณนางพุทธเนาะนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่เราจะพูดเรื่องมีความสุขนะครับ ที่ป้าแตน ไปเจอ ฉลากกินแบ่งที่ซื้อไว้10 ใบ แล้วดัน ไปตรวจแล้วถูก เลขท้าย3ตัวครับใบละ เพราะว่าอาจารย์เคยถูกไง ถูกทีละใบ นานๆแล้วนะมันจะได้ 4,000 บาทนะครับไปขึ้นมันก็จะถูกหักไปนะครับ ได้ค่าขนมนะเลยทีเดียวนะครับ คุณจำลองครับสวัสดีครับผมนะคุณ พี่มาเรียมสวัสดีครับบอกว่าป้าแตนถูกรางวัลที่1ไม่ใช่โอ้เห็นไหมผมจะพูดเป็นลางอยู่เรื่อยเลยเนี่ย จะพูดเป็นลางอยู่เรื่อยเลยป้าแตนถูกรางวัลที่1พูดอยู่เรื่อยเลย เราอยากให้ถูกมากจนพูดไปรางวัลที่1ป้าแตนถูกรางวัลที่3นะครับ2ใบ นะครับก็ 160,000เข้าไปขึ้นก็จะถูกหักอีกนะครับหักเปอร์เซ็นต์ นะครับณที่จ่ายแล้วก็ล่าสุดก็คือถูก10ใบ นะ อันนี้พี่มาเรียนเขียนว่าอะไรนะป้าแตนถูกวันที่30ใบอ๋อไม่ใช่ครับป้าแตนถูก ไม่ใช่รางวัลที่3พูดผิดนะป้าแตนถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวตกใจหมดว่า ป้าแตนถูกที่30ใบนะโอ้โหนะป้าแตนถูกรางวัลที่3ป้าแตนถูกรางวัลเลข3ตัวเลขท้าย3ตัวนะฮะ10ใบ 40,000นะฮะ 40,000นะครับ รางวัลเลขท้าย รางวัลที่3เนี่ย รางวัลที่3เนี่ย2ใบได้160,000แล้วมาเจอเลขท้าย3ตัวอีก10ใบได้40,000ก็แสดงว่าป้าแตนได้ไป จากลอตเตอรี่ครั้งนี้ 200,000 บาท พอดีเลยนะมันพอดีเลย2ใบเนี่ยใบละ 80,000 ได้หมื่นได้160,000 160,000มันก็ขาดอีก 40,000ใช่ไหม ป้าแตนมาได้เลขท้าย3ตัวอีก10ใบก็กลายเป็น 200,000เลยครับ โอ้ยสาธุสาธุนะ ได้ 200,000รวมกับเลขรางวัลที่3นะครับได้ 160,000มาเจอ เลขท้าย3ตัว10ใบก็เป็น 40,000ใช่ไหม 160,000กับ 40,000ก็เป็น 200,000โอ้ป้าแตน เฮงเฮงเฮงตลอดไปเด้อนะจริงๆด้วยนะมันลงล็อกพอดีแล้วมันลงล็อกพอดี 200,000นะฮะ <laughs> ลงล็อก 200,000นะครับ เลขท้ายเลขรางวัลที่3เนี่ยได้ 160,000เลขท้าย3ตัวอีก10ใบได้ 40,000เห็นไหม 160,000 160,000บวก 40,000ก็ได้ 200,000สุดยอดสุดยอดสุดยอด ดีใจโอ้แล้วต้องดีใจ2รอบนะ ดีใจนำเด้อป้าแตนเด้อโอ้ยดวงดีขนาดนี้เนาะป้าแตนเนาะนี่เห็ดบุญเห็ดทานไปเด้อนะครับ คนเห็ดบุญเห็ดหยังเป็นจังซี่ล่ะเทวดาเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นเทวดาเห็นนะครับ แข่งเรือแข่งพายแข่งไม่ได้ งวดหน้า ไม่ลุงก็ป้านะครับถูกรางวัลที่1เอาคนละใบไปเลย ไม่ใบแล้วล่ะขนาดมาเนี่ยเอา ค่อยๆไปแล้วกันเนาะ ค่อยๆไป ลุงถูกรางวัลที่1 1ใบ จริงๆป้าแตนต้องถูก5ใบรางวัลที่1นะโอ้โหนะ <laughs> ยินดีกับป้าแปลงผักด้วยนะคุณนาย สวนผักแปลงผักนะครับ โอ้โหเป็นเดือนของเขาจริงๆนะเป็นเดือนจริงๆนะขึ้นพศใหม่ ขึ้นพศใหม่ปังที่สุดเลยนะปังที่สุดเลย นะรวมกัน2รางวัลก็คือ 200,000นะครับ มันลงตัวพอดีเลยนะเฮ้ย ป้าแตนจะถูกเลขท้าย3ตัว9ใบไม่ได้เหรอหรือ11ใบไม่ได้เหรอ ทำไมต้อง10ใบ มันลงตัวกับ 160,000กับ 40,000นะ เป็น 200,000นะ 200,000เลยนะ <laughs> โอ้นะสุดๆไปเลยครับพี่น้องนะครับ คนที่เรารักคนที่เราให้กำลังใจนะ พอเขาเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ดีใจเนาะนะครับ ตอนนี้คงอยู่ในงานนะมันคือใจมาคือดีใจกับโชคลาภแล้วก็กำลังจะทำบุญใหญ่ นะครับเป็นเจ้าภาพ ร่วมกันกับหลายท่านนะครับในการบวชนะครับโดยเฉพาะมาจากลุงป้านี่สี่ มาจากลุงป้าสี่รูป สี่รูปเนี่ย ก็สร้างบุญกุศลให้กับทางวัดนะครับในการทำบุญขนาดนี้เพราะว่าทุกคนก็จะมาร่วมทำบุญทุกคนก็จะมาร่วมอนุโมทนาบุญ ทุกคนก็จะได้มาร่วมใส่ทำบุญใส่บาตร มันเป็นบุญใหญ่นะครับแล้วก็ผู้ที่บวชเองก็จะได้บุญมหาศาลนะครับ ก็พวกเราก็ได้แต่อนุโมทนาสาธุกับการทำดีครั้งนี้สาธุแปลว่าดีแล้วนะครับสาธุเนี่ย แปลว่าดีแล้ว ดีแล้วนะครับเห็นด้วยดีแล้วนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น ตอนนี้ยังเรียกลุงพันธุ์อยู่ได้นะเพราะว่ายังเป็นนาคอยู่ลุงพันธุ์ นะครับ ลุงพันธุ์ นะครับ แล้วก็ลุงจิมมี่แล้วก็พ่อฟื้นนะครับแล้วก็ช่างดำนะขอให้ได้บุญกุศลเยอะๆเด้อสาธุสาธุก็ให้15 วันมาแล้วก็อยู่ในศีลในธรรมอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในศีล มหาศาลเนี่ยนะฮะก็จะได้บุญเยอะ นะครับจะได้บุญเยอะ บวชได้บุญกว่าการถือศีล8นะครับ บวช15 วันบวช เหมือนพระพุทธองค์ตรัสนะครับ ถึงอานิสงส์ของการบวชนะพระพุทธองค์ตรัสนะมีแม่ ภิกษุณีต่อให้บวชมา500 ปี นะครับ ก็ต้องก้มกราบภิกษุเพิ่งบวชใหม่ครับ อันนี้ผมไปอ่านเจอนะครับ โอ้ ภิกษุณีต่อให้บวชมาแล้ว หลายร้อยปีนะครับ ด้วยศีลด้วยอะไรต่างๆนะ ต้องกราบภิกษุเพิ่งบวชใหม่นะครับ นะนี่คือการบวชเนี่ย คือต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เพื่อจะต่อให้เวลาน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับต้องทำให้เกิดกุศลมากที่สุด จิตความโลภทิ้งหมดทางโลกทิ้งหมดนะครับ นะเพื่อไม่ให้ไปคล้องแวะนะครับยิ่งเป็นกุศลมหาศาลจิตใจจะว่าง จะเป็นการปล่อยวางคนบวชสมมติคือจะปล่อยวางครับเช่นสละทรัพย์ใหญ่น้อยสละญาติพี่น้องไม่มีการไประแวดระวังไม่ไปคิดถึงคนนั้นคนนี้ในระหว่างที่บวชจิตใจจะว่าง อย่างน้อยจิตใจจะว่างหนึ่งครับจะว่างจาก อกุศลทันที ที่ได้คือว่างจากอกุศล กิจต่างๆก็จะเป็นกิจของสงฆ์ก็จะว่างจากราคะ การฉันก็ ควบคุมผัสสะตัวเองทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจยิ่งจะได้กุศลมากนะครับ การฉันเราก็ไม่ได้ที่จะหาถ้าเราไปซื้อเองเราก็จะหาตามราคะ เราบริหารราคะ แต่เมื่อพระบวชเนี่ยก็คือจะไปบิณฑบาตเนี่ย ไม่ได้ไปขอว่าเอ้ยยายอันนี้ผมไม่ชอบไม่ได้นะครับ ก็คือ ชาวบ้านมาใส่บาตรชาวบ้านไม่ได้ศรัทธา คนที่มาบิณฑบาตนะครับ ชาวบ้านศรัทธาผ้าเหลืองศรัทธา พระพุทธเจ้าศรัทธาศาสนานะครับ ดังนั้นต่อให้ภิกษุเดินมาเป็นคนทุศีล แต่เราศรัทธาในความเป็นศาสนาภิกษุได้ข้าวไปฉันเนี่ยอย่าคิดว่า ท่านได้เพราะว่าตัวท่านนะครับท่านได้เพราะว่า อยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสนะครับ ดังนั้นต้องทำใจให้เป็น เขาเรียกว่า ทำใจให้เป็น แบบเดินสายกลางเนี่ย ได้อะไรก็ฉันอันนั้น ไม่มีคำว่าชอบไม่ชอบ ดังนั้นในระหว่างที่บวชเนี่ยจึงเป็นกุศลมากๆใจจะปล่อยวางออกจากอกุศลมากที่สุดแต่ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ต้องเคร่งครัด นะ15 วันก็ได้บุญมหาศาลนะครับ ผมจึงอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ 3-4 ท่านเนี่ยออกมาขอให้ปังปังปังเด้อนะครับ ลุงพันธ์ออกมาก็ขอให้ทุกอย่างช่องต่างๆก็ขอให้กลับกลายเป็นดีเด้อนะครับนะฮะ โชคร้ายเนี่ยโชคดีไล่มา โชคร้ายที่เกี่ยวกับวิบากกรรมนะฮะ วิบากกรรมมันมีและดีและไม่ดีนะครับเมื่อเรากำลังตกทุกข์จากวิบากกรรมไม่ดีส่งเนี่ยเขาบอกว่าทุกข์อย่าท้อ เวลาสุขก็อย่าเหลิง เวลาเราสุขแล้วอย่าเหลิง ประมาณว่าเฮ้ยฉันสุขมึงทุกข์เนี่ยมันจะเหลิงนะ ยิ่งเรามีสุขเรายิ่งแบ่งปันถ้ากำลังมีสุขอยู่ท่านยิ่งแบ่งปัน มันยิ่งได้เพิ่มทวีนะฮะ ทุกข์อย่าท้อสุขอย่าเหลิงเดี๋ยวมันก็ดับมันเกิดดับทุกข์ไปเดี๋ยวมันก็ความทุกข์ก็จะหมดไปก็จะสุขถ้าสุขอยู่สุขไม่ได้แช่ทั้งวันนะครับ ท่านสุขเนี่ยไม่ได้แช่ทั้งวันนะบางทีประเดี๋ยวประดาวอ้าวกูทุกข์อีกละ เกิดดับเกิดดับทุกอย่างเกิดดับหมดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ1 ชั่วโมงนะ58 นาทีนะครับก็อย่างที่เราทราบนะ สถานการณ์ตอนนี้ข่าวสารในเรื่องตำรวจองค์กรนี้ ต้องกอบกู้กันอีกยาวครับ นะครับต้องปฏิรูปกันแล้วล่ะ ทำไมต้องเกิดอยู่ในภูธรต่างๆว่าเรื่องแบบนี้ทำไมต้องเริ่มอยากปิดจ็อบทำไมต้องมโน ทำไมต้องไม่เคารพหลักที่ถูกต้อง แต่ช้า ยัง การหา ผู้ร้ายเนี่ยช้ายังดีกว่าคุณไปเอาคนที่ไม่ผิดไปดำเนินคดี มันได้ช้านี่ยังดีกว่า มันรอบคอบ นะ มันมีหลายคดีครับ คดีมาแถวทางมุกดาหารสกลนครก็เหมือนกันครับ ในที่สุดแล้ว คนที่บริสุทธิ์ก็คือบริสุทธิ์ครับคนที่ไม่ผิดก็คือไม่ผิดจนได้นะครับ อย่าพยายามที่จะ ผลักดันเข้าไปผลักดันเข้าไปนะครับ ความจริงก็คือความจริงความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว คนที่เห็นคุณธรรมมีอยู่ คนที่รู้ว่ากำลังผลักดัน คนผิด ก็มีอยู่ นะครับ กรรมมันทำกรรมมันทันตานะช่วงนี้นะครับกรรมมันมาไวนะต้องระวังนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ คนทำบุญบวชพระ ใหม่จะมีโชคลาภ อันยิ่งใหญ่นับเป็นบุญกุศลสูงใช่ครับ จริงๆนะปฏิบัติให้ได้ทำให้ได้นะครับปฏิบัติให้ได้ทำให้ได้ทำให้ดีโอกาสที่จะมาอยู่ร่มผ้ากาสาวพัสนี่มันยากผู้หญิง การเกิดเป็นผู้หญิงเขาไม่สามารถเข้าไปถึงจุดนี้ได้เขาก็เลยต้อง พึ่งพาอาศัยเช่นถ้าลูกบวชก็จะได้ทำบุญใส่บาตรได้อำนวยความสะดวกให้การเข้าถึงร่มผ้า เขาเรียกว่า อยู่ใต้ร่มผ้ากาสาวพัสเนี่ย พ่อแม่ไม่สามารถจับผ้าเหลืองได้ถ้าลูกบวชแล้วพ่อแม่ยังเล่นการพนันยังกินเหล้าเมายาครับไม่ช่วยไม่ได้นะครับ คุณต้องใช้โอกาสนี้ในการได้ร่วมทำบุญใกล้กับศาสนาให้มากที่สุด ไปใส่บาตรทุกวันทุกวัน พอลูกสึกแล้วก็อาจจะ ไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้ใส่บาตรอีก ดังนั้นคือได้ส่วนในการร่วมได้บุญต่างหากนะครับ ไม่สามารถ คนบวชจะได้ประโยชน์ตัวเขาเองนะครับในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เขาแทบไม่ได้ช่วยใครนะแต่ถ้าใครอยากทำบุญใส่บาตร นะครับ ไปรับฟังธรรมอันเนี้ยจะได้ประโยชน์ส่วนนี้นะครับจะได้ประโยชน์ส่วนนี้ ดังนั้น คนที่บวชก็จะได้บุญกุศลของเขาโดยตรงนะครับส่วนคนที่สนับสนุนนะครับ ให้ข้าวให้น้ำด้วยการ ใส่บาตรนะครับก็จะเป็นได้กุศลในการทำทานนะครับ ถ้าภิกษุนั้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคนที่ใส่บาตรก็จะได้บุญมหาศาล เพราะเขากำลัง ลดราคะเบาบาง คนใส่ก็จะได้บุญมหาศาลต่อให้คนใส่ไม่ต้องการบุญก็ได้ครับ พระพุทธองค์จึงบอกพยายาม อย่าฉัน บิณฑบาตจาก ชาวแว่นแคว้นเสียเปล่า จะกล่าวไปใหญ่ที่จะเจริญอานาปานสติหรือพยายามที่จะปฏิบัติ เดินสายกลางเดินตามมรรคเนี่ย ผู้ที่มีราคะคนมักน้อย ถ้าท่านใส่บาตรมาตลอดชีวิตเนี่ย ถ้าในครั้งหนึ่งครั้งใด ไปเจอผู้ที่ มักน้อยสันโดษราคะเบาบางเนี่ย ท่านจะได้บุญมากกว่าการไปใส่ ผู้ที่ยังราคะเต็มไปหมดเลย หรือทุศีลนะ แต่ว่าเพียงแต่ท่านใส่เนี่ยท่านไม่ได้ไปสนใจว่าใครทุศีลไม่ทุศีลท่านใส่เพื่อศาสนาเพื่อจรรโลงศาสนามันก็จะเป็นการคิดแบบกลางๆแบบอุเบกขานะครับ นะมันก็จะได้ส่วนบุญก็จะมาอย่างนี้เยอะแยะนะครับนะฮะ ก็อนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็ลุงป้านะครับ แล้วก็ FC แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหมดนะครับที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเล็กจะน้อยนะครับเราก็ได้แต่อนุโมครับก็ขอให้ส่วนบุญนี้จงเป็นของท่านทุกคนนะขอให้โชคลาภโชคดีนะฮะขอให้ลุงป้าแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับสายลุงป้าแล้วก็ FCTP ทั้งหมดนะครับก็ขอให้โชคดีมีชัยเหมือนลุงป้านะครับพ.ศ. 67เนี่ยแสดงว่าเป็นปีของพวกเราแล้วนะครับผมนะครับขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ วันนี้ได้500ไลค์นะครับผมนะฮะ